น
ดูแผนที่ดู
ไม่คืออะไร
ทางประตูออกไปเลย
อ๋อ
จากที่พักก็จะเป็น ร้านกาแฟ หืม อะไรนะ ไม่มีคนเลย เป็น welcome drink ที่พักดีมากนะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็ เป็นที่พักด้วยอยู่ข้างบน สิบเต็มสิบ ให้ร้อยไปเลย
ก็อันเล็ก
เจ็ดชิ้นนะกติกาคือเจ็ดชิ้น
นะ เพราะว่าเป็นที่พักแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย ที่ถ่ายรูปเยอะเลย เลิศเลิศ เจ้าของร้านบริการดีมาก
ตอแหลนะก็ก็ตอแหลเลย ลาพันเซล ลาพันใจ ไปกับสิบร้านอาหารนครพนม
ตอนเย็นเราขึ้นไปดาดฟ้าเนาะ
ยุ่งกัดปะเนี่ย ครับ เจ็ดสิบหกเอ The Space และเจ็ดสิบหกเอ The Club ถ้าใครชอบบรรยากาศสวย
เอาร้านแถวนั้นก็ได้นะ แถวหอเรานะเนาะ
แนะนำ The Space
เดี๋ยวไปเตียวอยากกินยังเกาะ
กินได้หมด
ครับปะ
กลับก็ได้กลับให้ขับรถเลย งั้นกูถ่ายให้ยอยหาร้าน ไหม
กล้องกูขนาดขี้เกียจบันทึก
โอ๊ยให้ยังเห็นรถสัน
อะไรนะให้ ข้าว
ก็ดู feel แบบเมืองเก่านะ เอ้า
แต่ก็เป็นหิมะประดับด้วยเพราะมี
หันหลังมา say hi ไม่มีใครหันหลังมา say hi กำลังหัน สวัสดีค่ะ ถังขยะ
ถ่ายรูปตรงนี้ไหม
กินข้าวก่อนได้ไหม
ได้
อ๋อแต่มันจะเสียหมดได้
เป็นชุดบ่
อะไรนะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนชุดอยู่ เช้าเวียดนามเรียกหน้าหมาไม่เป็น
เลิศ
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นไหม เพื่อแบบ
ไม่รอเพื่อนเลยนะ
ขายเกาหลีขายเหล้าเกาหลี ไม่ใช่ร้านเหล้าหรอกร้านขายไก่ทอด
จะเป็นถนนคนเดินหรือเปล่าพรุ่งนี้
เป็นฟีลแบบเชียงคาน
เบียร์เบอร์ วันนี้กลับมาห้องพักแล้ว ขึ้นไปดาดฟ้าจ้ะ เราอยู่บนดาดฟ้าของที่พัก สี่ชั้นใช่ไหม สี่หรือห้ารู้เหนื่อยมาก
รวมกับฉัน
ฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งลาว ส่วนฝั่งนี้เป็นคนลาว ลาวหรือปัก
โอ้ย
นอนดูดาว เขามีไฟไหม ไงสปอตไลท์